ค่ะก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะซึ่งก็สอนโดยครูเดียเช่นเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ คำอ่านนะคะ อ่านเพิ่มเติมความหมายนะคะว่า จากบทที่ผ่านๆมาที่เรานั้นได้เรียนไปนะคะ คำศัพท์ทางด้านหลังของหนังสือเรียนภาษาพาทีนั้น มีที่เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าความหมายของคำศัพท์แต่ละคำนั้นมีความหมายว่าอย่างไรนะคะเดี๋ยวนี้ครูก็ รวบรวมนะคะ ได้รวบรวมคำศัพท์เหล่านั้นนะคะ บางคำนะคะ ยกตัวอย่างมาบางคำเท่านั้น เอามาให้นักเรียนได้ทราบนะคะ โดยเฉพาะคำที่ น่าค้นหาแล้วก็มีความหมายนะคะคำหลักๆนะคะ มีอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยนะคะ เราก็ไปศึกษาพร้อมกันวันนี้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของอ่านเพิ่มเติมความหมายที่ครูได้แจ้งไปเบื้องต้นนะคะ ค่ะคำแรกเลยเรียนมาดูคำแรกนะคะคำว่ากตัญญูนะคะกตัญญูนั้นแปลว่ารู้คุณต่อผู้มีพระคุณนั่นเองนะคะนี่คำแรกคำที่สองคำว่าสังสรรค์นะคะนักเรียนคำว่าสังสรรค์เนี่ยมีความหมายว่าพบปะพูดจากันเป็นครั้งคราวนะด้วยความสนิทสนมนะคะเหมือนกับว่าเรานัดเจอกันอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ พูดจากันหรือว่าอาจจะมีงานสังสรรค์อะไรก็แล้วแต่นะคะนี่คือความหมายของสังสรรค์นะคะคำที่3ก็คือสุขนิสัยนะคะอ่านว่าสุขนิสัยนะคะนักเรียนแปลว่าการปฏิบัติตนจนเคยชินตามหลักสุขภาพนั่นเองนะคะ ค่ะไปดูคำต่อไปนะคะนักเรียนคำต่อไปคำว่าหุ้น หุ้นนี่ก็หมายถึงหน่วยลงทุนแต่ละหน่วยนั่นเองนะนี่คือความหมายของหุ้นนะคะคำต่อไปคำว่าเกษตรกรรมนะคะเกษตรกรรมแปลว่าการใช้ที่ดินเพาะปลูกนะต่างๆเนี่ยเพาะปลูกพืชต่างๆเนี่ยรวมทั้งการเลี้ยงสัตว์ก็ด้วยนะหรือจะเป็นการประมงก็คือเกษตรกรรมนั่นเองความหมายของเกษตรกรรมนะคะ คำต่อไปคำว่าโภชนาการโภชนาการนะคะ หมายถึงความรู้เกี่ยวกับอาหารนะคะที่มีผลต่อสุขภาพนั่นเองนะคะอันนี้คือความหมายของโภชนาการนะคะ ไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะนักเรียน คำต่อไปก็คือมังสวิรัติ มังสวิรัตินั่นเองนะคะแปลว่าอาหารที่มีแต่พืชผัก แปลว่าอาหารที่มีแต่พืชผักคือ เราเรียนเคยอาจจะเคยได้ยินว่าคนคนนี้นะคะชอบรับประทานมังสวิรัติแปลว่าเขากินแต่อาหารที่เป็นผักนั่นเองนะคะคือไม่รับประทานเนื้อสัตว์นั่นเองนะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่าสมุนไพรสมุนไพรนะคะ มีความหมายก็คือผลิตผลธรรมชาตินะคะ จากพืชจากสัตว์แล้วก็จากแร่ธาตุนะคะใช้เป็นยาหรือผสมกับสารอื่นนะตามตำรับยาเพื่อบำบัดโรคนั่นเองนะเหมือนเราที่เราคุ้นเคยกันก็คือคำว่าสมุนไพรยาสมุนไพรนั่นเองนะนักเรียนคำต่อไปลูก คำต่อไปก็คือสรรพคุณ ทีนี้สรรพคุณนี่ก็คือแปลว่าคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์นะคะ คุณสมบัติที่เป็นประโยชน์นะคะหมายถึงว่าสรรพคุณทางยาอย่างเช่นยานี้มีคุณสมบัติอะไรคะแก้ไอลดไข้อะไรประมาณนี้ก็อันนี้แปลความหมายของคำว่าสรรพคุณนะคะนักเรียน ไปดูคำต่อไปกันเลยลูก เกษมนะคะคำว่าเกษมแปลว่าความสุขสบาย เหมือนกับเราได้รับความเกษมสำราญมีความสุขสบายและยินดีปรีดาประมาณนี้นะคะ คำต่อไปคำว่าโบราณสถานโบราณสถานเนี่ยก็หมายถึงสถานที่ที่มีอายุเก่านะคะกว่า100 ปีขึ้นไปเลยนะคะเป็นประโยชน์ในทางศิลปะและทางประวัติศาสตร์นั่นเองเนาะก็คือโบราณสถานเช่นอะไรคะเช่นวัด เช่นมัสยิดเช่นโบสถ์นะคะอันนี้คือโบราณสถานที่ยกตัวอย่างมานะคะ คำต่อไปคำว่าสยามสยามก็หมายถึงชื่อเรียกประเทศไทยในสมัยก่อนนะในสมัยก่อนก่อนที่จะมาเป็นประเทศไทยในปัจจุบันนี้หรือไทยแลนด์ปัจจุบันนี้สมัยก่อนนั้นเขาเรียกประเทศเราว่าสยาม ถึงมีชื่อมาคำว่าสยามเมืองยิ้มนั่นเองนะคะ นักเรียนไปดูคำต่อไปกันนะคะคำต่อไปคำว่าอุดม อุดมมีความหมายก็คือบริบูรณ์มากมายหรือสูงสุดนั่นเอง มี3ความหมายด้วยกันนะคะคำว่าอุดมคำต่อไปคำว่าเกื้อกูลเกื้อกูลนั้นแปลว่าเอื้อเฟื้ออุดหนุน เอื้อเฟื้ออุดหนุนนั่นนะคือความหมายของคำว่าเกื้อกูลนั่นเองนะคะคำต่อไปชอบกลชอบกลก็หมายถึงคำว่าแปลกเอ๊ะทำไมคนคนนี้ชอบกลนักเหมือนคนนี้ทำไมแปลกจังอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ดูคำต่อไปนะคะเรียนคำว่าเครื่องมือเครื่องมือก็คือสิ่งของสำหรับใช้ในการทำงาน สิ่งของสำหรับใช้ในการทำงานนะคะอาจจะเป็น เครื่องมือช่างได้ไหมเครื่องมือช่างค้อน มีค้อนมีเลื่อยมีอะไรอย่างนี้อันนี้คือสิ่งของที่สำหรับใช้ในการทำงานนั่นเองนะคะคำต่อไปคำว่าเตลิดเตลิดความหมายก็คือกระเจิดกระเจิงกระเจิดกระเจิงนะคะ คำต่อไปคำว่า ขอโทษค่ะคำว่าพิเคราะห์นะคะมีความหมายก็คือคิดทบทวน เรามีการพิเคราะห์ก่อนพิจารณานี่ก็หมายถึงคิดทบทวนนั่นเอง มาดูคำต่อไปนะคะนักเรียนคำว่าภัยพิบัติเนาะภัยพิบัติมีความหมายก็คืออันตรายที่นำมาซึ่งความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงนี่คือภัยพิบัตินะคะอย่างเช่นภัยพิบัติทางธรรมชาติ น้ำท่วมไฟไหม้ นี่คือภัยพิบัตินะคะ คำต่อไปคำว่าหลังขดหลังแข็ง หลังขดหลังแข็งนี่หมายถึงว่าคำเปรียบเทียบคนที่ทำงานต่อเนื่องกันนานโดยที่ไม่ได้หยุดพักเลยนะคะก็คือทำงานจนหลังขดหลังแข็งนั่นเองนะคะอย่างที่นักเรียนเคยได้ยินกันมาบ้างนะคะ ทีนี้นะจบไปแล้วในส่วนของอ่านเพิ่มเติมความหมายนะคะมาดูของงานนะคะมาดูงานที่นักเรียนนะ ดูซิว่านักเรียนนั้นทำงานครบตามนี้หรือเปล่านะคะครูสรุปให้ของงานชั้น นักเรียนประถมศึกษาปีที่ 4 ก็คืองานครั้งที่ 1เนี่ยมีครูสั่งให้ทำคือบทที่ 1 แล้วก็บวกกับจับใจความนะบวกให้เขียนจับใจความมานะคะ งานครั้งที่2เนี่ยก็คือบทที่ 2 ส่วนงานครั้งที่3นี่ก็เป็นบทที่ 3 บวกกับคลิปที่ 1 ที่ครูสั่งไปนะคะ งานครั้งที่ 4 ก็คือบทที่ 4 งานครั้งที่ 5 คือบทที่ 5 บวกคลิปที่2บทคลิปที่ 2 นะคะ แล้วก็งานครั้งสุดท้ายงานครั้งที่ 6 ก็คือบทที่ 6 บวกคลิปที่ 3 ที่เพิ่งสั่งไป เมื่อเร็วๆนี้อาทิตย์ที่แล้วนะคะ นักเรียนดูตามงานนี้เลยนะคะ ว่านักเรียนทำครบหรือยัง เวลานักเรียนส่งงานมานะคะ นักเรียนสร้างอัลบั้มแล้วใส่ชื่อตามนี้เลยสมมตินักเรียนส่งบทที่ 1 นักเรียนก็เขียนบทที่ 1 บวกกับจับใจความเอามารวมใน 1 อัลบั้มนี้ ครั้งที่2นี่ก็ใส่บทที่ 2 บทที่ 3 ตาม รายการที่ครูให้มานี้นะคะ นักเรียนจะได้รู้ว่านักเรียนส่งงานครบหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะครูจะเอารายละเอียดมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็พร้อมกับรายชื่อเนาะว่าใครส่งงานครบไม่ครบ ตอนนี้นักเรียนป .4 ที่ยังไม่ส่งนะคะ รีบตามงานให้ครบเลย เพราะว่าบางคนยังไม่มีคะแนนเลย บางคนนั้น ยังไม่ได้ส่งแม้สักครั้งเดียวนะคะ ต้องส่งแล้วนะคะ พยายามไต่ถามเพื่อนหรือว่าเพื่อนคนไหนที่พอจะติดต่อ ได้นะคะ ก็พยายามนะคะ ส่ง แชร์ไปให้เพื่อนได้รู้กันนะคะ ว่ามีงานอะไรที่เขาค้างบ้างนะคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันบอกต่อนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ส่งครบแล้วนะคะ มีนะคะ ตอนนี้มีแล้วแต่ครูยังจำไม่บอกชื่อนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวแต่ครูแจ้งกับเจ้าตัวไปแล้วนะครูแจ้งกับเจ้าตัวไปแล้วนะคะ ว่างานเขาครบแล้วนะคะ แล้วก็ คนที่ยังไม่ส่งยังขาดอีกไม่กี่อย่างนะคะ รีบทยอยส่งนะคะ อันไหนที่ทำไม่ได้นักเรียนก็เว้นไว้ก่อนเนาะอันไหนที่ทำได้นักเรียนก็พยายามส่งมาให้ครบนะคะ เพราะว่าหลังๆครูนั้นสั่งไม่ได้เยอะแล้วนะคะ เพื่อครูจะได้นำคะแนนนั้น ไปบวกนะคะ คะแนนให้ในวิชาภาษาไทยแล้วก็จะให้คะแนนความรับผิดชอบนะสำหรับนักเรียนที่ส่งงานนะคะส่งครบส่งตรงเวลาส่งนะคะครูจะไปบวกให้ในรายวิชาอื่นด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมคลิปจนจบนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูจะมาประกาศรายชื่อสำหรับคนที่ส่งงานครบและคนที่ยังขาดงานอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะคะพบกันคลิปต่อไปนะคะ